สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่วัดนาเมืองที่อุบลราชธานีนะคะ ทุกคนค่ะก็มาไหว้พระทำบุญก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับกทมนะคะ ทุกคนค่ะก็ เดินออกมาเพื่อจะได้คนเห็นภาพบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่หน้าวัดไปเลยนะคะแม่ค่ะก็จะมีช้างตัวใหญ่มาก เหมือนเราเข้าประตูวัดก็เหมือนกับเราแบบลอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนรับชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะก็อยู่ที่วัดนาเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคนค่ะตัวนี้ก็ หรือชื่อวัดอีกวัดหนึ่งก็คือจะเป็นวัด สระ ประสานสุขหรือบ้านนาเมืองนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะดูค่ะ ก็จะพารอดท้องช้างเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่นะคะป้ายวัดค่ะทุกคนค่ะ บ้านนาเมืองหรือว่าวัด สระประสานสุขค่ะทุกคนค่ะหรือว่าเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดนาเมืองนะคะที่อุบลราชธานีค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาชมบรรยากาศข้างในกันในตัววัดกันนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยนะ คุณแม่อาวาอยู่นู้นแล้วค่ะ ดีครับ ให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนครับไปกราบไหว้ข้างในคือภาพบรรยากาศคือร่มรื่นมากนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก มารอบนี้นะคะมาศรีสะเกษรอบนี้ได้มาเที่ยวที่ตัวเมืองอุบลด้วยนะคะทุกคนค่ะก็ มาตามสถานที่ต่างๆที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะนำมาค่ะว่าเป็นยังไงสถานที่ไหนวันนี้มีจ้างเป้าไว้ว่าจะไปที่2วัดนะคะทุกคนค่ะมารอดูกันว่าจะไปวัดไหนบ้างอันนี้ก็มาวัดตรง วัดบ้านนาเมืองก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวัดอะไรเดี๋ยวมารอดูชมกันอาจจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เสียงอะไรก็ไม่รู้ คือบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะทุกคนค่ะ เสียงอะไรแม่ เสียงจรวดเหรอ ไหนล่ะ เสียงอะไรทุกคน ลอยไปตรงไหนอะ เหมือนบินต่ำมากเลยนะ เหมือนบินต่ำมากเลยเนาะ ลงสนามบินอุบลนี่เหรอ เหมือนบินต่ำเหมือนบินต่ำมากเลยอ่ะตกใจด้วยว่าเสียงอะไรมาทุกคนค่ะเสียงเครื่องบินค่ะ ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะคะทุกคนค่ะ มันคืองงเสียงอะไรมาวู้ว่ะแม่ อุ้ยลมลื่นมากค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะคะสวยงามมากทุกคน อ่ะ พาทุกคนเที่ยวตัวเมืองอุบลก่อนนะคะ ก่อนเดินทางกลับจ้า นี่ค่ะ สวยไหมทุกคน สวยไหม แต่ไม่แน่ใจว่าโบสถ์เปิดหรือเปล่าแม่ มาฝั่งนี้มา นี่นะคะดูบรรยากาศโดยรอบนะคะทุกคนค่ะ ยังไงก็มาแล้วก็ พาทุกคนเดินเที่ยวชมวัดไปเลยค่ะ เอามาฝั่งนี้ค่ะ แต่วัดร่มรื่นมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ นะทางนู้นใช่ใช่ใช่กำลังจะเดินไปฝั่งนู้นแหละแม่ไป นี่นะคะสวยงามมากทุกคน ดูลวดลายค่ะ ให้ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูหัวเรือฝั่งโน้นค่ะทุกคน ไป ตกใจเสียงเครื่องบินนะคะ พาทุกคนชมก่อน ดูเกศองค์ปู่ไปก่อนค่ะแม่ นี่ค่ะ ก็ขึ้นเครื่องกลับกทมประมาณ5 โมงเย็นนะทุกคน ก็ตอนนี้ ทานข้าวเสร็จปุ๊บก็ ทำบุญก่อน โบสถ์น่าจะไม่ได้เปิดทุกคน ก็ไหว้ข้างหน้านี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมาตรงหัวเรือละเด้อ สวยมากแม่ เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนมร่มแล้วถ่ายให้เห็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้าแล้ว โอ้ยที่จอดรถเขาอยู่ข้าง ตรงฝั่งนี้เราไม่รู้ไง เราก็เลยไปจอดอยู่ฝั่งนู้น นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะคะ จะได้เห็นมุมสวยๆ ให้ทุกคนเห็นมุมสวยๆไปเลยค่ะ มุมนี้สวย เนี่ย ใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ บินอยู่ท้องฟ้าถูกไหม เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ วัดบ้านนาเมืองอันนี้คือเป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะบ้านนาเมืองนี่เนาะ ใช่ เป็นคำเรียกย่อแต่แบบช้างแบบ คือสุดยอดมากค่ะแม่ค่ะนี่ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ใครที่รอ3ตัวตรงนะคะใครที่รอ3ตัวตรงเดี๋ยวรอให้เราเดินทางกลับกทมก่อนนะคะเราจะไปวาง3ตัวตรงให้นะคะทุกคนค่ะส่วนใครที่อยากเข้ามาแบบร่วมการวิเคราะห์ร่วมการสนทนาว่า ตัวไหนสมควรที่จะมาตัวไหนที่จะเป็นแบบตัวเลขมงคลอะไรเงี้ยรอติดตามทางไลฟ์สดได้เลยนะคะทุกคนค่ะฝากใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะใครที่กดไลค์กดแชร์ใครที่กดติดตามก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาไปแห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่คนรักและคนเอ็นดูนะคะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อจ้าอีพ่ออีแม่ ตาลิตนปูนาพาเพลินเลยเด้อค่ะแม่ขาเพลินหลายเพลินมาเดี๋ยวจน เจ้าหน้าก็สิได้ปิดโรงงานแล้วแม่ขามันเดินสายทำบุญแม่บัดนี้หันเอาสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนาพาเพลินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ